สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมมาพบมาพอกับดอลล่ามื้อนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับพ่อแต้มนะครับผมมาตามตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะนะครับงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมาเบิ่งมาชมมาฟังไปนำกันพี่น้อง ว่าตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มในงวดนี้สิเป็นตัวใดนะครับผมบ่เป็นการเสียเวลามาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
กัน
สวัสดีครับพ่อครับผมสวัสดีครับ
มาเด็ก
ครับ
ข้าแต่หยอกกันอยู่เมื่อกี้นี่
เออเออเออ
เอานะครับผมมาตามแนวทางงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม
ครับ ครับ
พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องนะครับของพ่อแต้มนะครับต้องถาม
ครับผม วันนี้ปล่อยบนนะครับผม
พ่อแต้มสิปล่อยบนก่อนมาครับผม
แม่น หนึ่งนี่เนาะหนึ่ง
ครับผมหนึ่งกรกฎาคมครับผมบ่เบาหลายใหญ่ห้างพี่น้อง
หนึ่งครับผม
มาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันเลย นะครับ
มีเอฟ ซี มาคอมเมนต์นะครับผม เป็นหยังคือต้องคัดลายมือนำเอากับเพื่อที่สิให้มันสวยงามละหนึ่งนะครับผมให้มันเบิ่งชัดเจนละสองนะครับผมกันเขียนมุนๆ
ครับ ครับผม
เอฟ ซี ก็สิถามอีกว่าเอ้ามันเขียนอีหยังจังซี่เบิ่งบ่รู้เรื่อง
เจอลายมือไก่เคียแอดมินก็พูดเข้าไปละสิได้เกาหัวดิ
นะครับผม อืม เพราะฉะนั้นนะครับผม
นะครับ เล่นได้ป่ะ
คัดลายมือดีที่สุดครับ ตัวเลขชัดเจน
ครับ
นะครับผม
ห่วย ดีปานแก้วมันก็บ่แล้วความตีดอกคนมนุษย์
ครับ
แม่นบ่
แม่นครับพ่อ
ครับ
ดีปานใดก็ตีเขาตั้งแต่พระพุทธรูปตั้งอยู่วัดยังไปตีเพิ่นว่าหูย่าน
แน่
อ่า
เป็นธรรมดาพ่อ
มนุษย์มนุษย์ธรรมดาเขาต้อง
ครับ
เรื่องของช่างตินะครับ
เข้าใจมนุษย์
เพราะว่า
อืม
ก็ต้องมีช่างอยู่ผู้หนึ่งมักติอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับเพิ่นเรียกว่าช่างติ
อืม
ก็เลยมีช่างติและช่างเตือน
ครับ
นะครับผม แล้วแต่เราสิเชื่อหรือสิบ่เชื่อนะครับผมมักชอบก็ของไผของมันเนาะ
ครับ
ครับ เอาก็ไรห้างมาเบิกตัวเลขของพ่อแต้มน้ำกันนะครับบนนะครับผม
เขียนตัวเขียน เฮาเขียนตัวน้อยก็ตีเขียนตัวใหญ่ก็ตี
ครับ
ครับผมอ่ะ
อืม
นะครับ
วันนี้ปล่อยชุดบนนะครับผมของพ่อแต้ม
แต่ที่แต่ที่แน่ๆลายมือสวยอยู่แล้วนะครับผม อ่านะครับพี่น้อง บ่หลายใหญ่ห่างคือเก่านะครับผมก็เขียนให้เบิ่งเลย นะครับ ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางตามสูตรคำนวณนะครับ มีเขามีหลุดนะครับ มักชอบจังไหนก็จังเอาไปพิจารณาเอานะครับ
แม่นครับผม
งวดที่ผ่านมานะครับผมเป็นที่น่าเสียดายเนาะพี่น้อง ตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มก็ให้ สามล่างนะครับผมคันผู้ใดอยากวิ่ง คุณพ่อเพิ่นฟันสามไปเลย ปรากฏว่าเขาเต็มๆนะครับ แต่ที่น่าเสียดายก็คือ ตัวจับคู่ของคุณพ่อเพิ่นบ่เข้านะครับเพิ่นจับคู่ให้หกสามเก้าสามนะครับ ประมาณนี้คันดอลลาร์เว้าบ่ผิดเนาะพี่น้องนะครับผมบ่เป็นหยังนะครับงวดนี้เฮามาตามกันต่อมาชมกันใหม่ก็แล้วกัน ตอนนี้คุณพ่อเพิ่นกำลังเขียนให้เป็นชุดบนนะครับผม นี่ครับ คัดให้เบิ่งแบบสวยงามเลยพี่น้องนะครับผม เอานะครับผมมาเบิ่งตัวเลขของพ่อแต้มเลย
บ่สนใจ
บนนะครับ ห้าหก
มันบ่โอ้เขียนผิดเลย
ครับ
ครับผม ห้ากับหกหลักสิบนะครับสองสามสี่หลักหน่วยนะครับผม
ช่วง ครับช่วงที่รอตัวเลขของพ่อแต้มก็นั่งคุยกันไปนำนะครับพี่น้อง นะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง นะครับ
ก็
หกคู่หกชุดคือเก่านะคุณพ่อ
แม่นแม่นก็สิมีเน้นๆสี่หางนี่ล่ะ
ครับผม
เน้นๆสี่หางนะครับผมงวดนี้
เพราะเขาเฮ็ดไปเต็มสูตรซื่อๆ
ครับ
เทื่อ เอฟ ซี มันมักให้เพิ่นเอาแม่นบ่
ครับ
ครับ
อืมบางทีตัวเรามักบ่ออกก็มีเดะ
ตัวที่มันออกของเฮาผัดบ่มัก
แม่นมันเป็นน้ำสิ้นน้ำดวงไผดวงมัน
ครับผม ครับ
ครับ
พวกนี้
ตัวเฮามักผัดบ่ออกตัวผัดออกผัดบ่แม่นตัวเฮามักนะครับผมธรรมศาสตร์มันมักสิเป็นจั่งซี้ล่ะ
อืม อืม แม่น
นี่ล่ะลายมือ
ยัง
อั่น คนมีอายุ อั่น สมัยแต่กี้เพิ่นก็เขียนจั่งซี้ล่ะ พ่อตาเพิ่นก็เขียนจั่งซี้ ตะบุญน่ะ เพิ่นได้หางเพิ่นฟิบ พู้นเดะ ตัวหนังสือต้องมีหางสมัยแต่กี้เนาะ แต่ว่าเขาเจ้าเขียนงามเดะ
คือกี้เขียนบ่เป็นดอกเขียนอันทั้งเนี่ย
ครับ
มันก็มาเฮ็ดมื้อวานนี่ล่ะมันก็มาเรียนเฮ็ดซื่อๆปกติเขียนแต่ทางน้อยคันเขียนทางน้อยบัดนี้มันใจมันแหลมมันก็ตัวน้อยแม่นบ่
ครับ
ครับ แม่นครับ
บางที เอฟ ซี เฮาก็สวแด่ก็บ่เห็น
ครับ
ครับผม
ก็คอมเมนต์มาเฮ็ดตัวใหญ่ๆเนี่ยพอแต้มจังซี่
ครับผม
อืมก็ได้เฮ็ดตัวใหญ่ก็
เอานะครับ
เอา
ตามนี้นะพ่อนะ
แม่นครับ
เอานะครับผมดูกันชัดๆนะครับตัวใหญ่
นะครับผม เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวคุณพ่อสิเว้าที่มาให้ฟังจักหน่อยหนึ่งนะครับผม นะครับ ห้ากับหก นะครับ
ๆหากับหกนี่หลักสิบเนาะครับคุณพ่อ
มันเคยมาหลักสิบล่ะแต่ว่าก็
ครับ ครับ
เอฟ ซี ก็กลับตัวไว้ก็ดีกัน
ครับครับผม
มันก็บ่แน่นอนเนาะ
ครับผม ครับผม แม่นครับผม
คันเว้าย้อนหลังมันก็ถูกอยู่ถ้าเอาไปหน้ามันบ่รู้
ครับ
ครับ
แม่นครับผม
ครับที่แน่ๆคือกลับตัวไว้
ครับ
ครับ
อืม
ตามสถิติ
หลักสิบคือห้ากับหก หลักหน่วยคือสอง คือสาม
ครับ
คือสี่ นะครับ จับคู่ให้หกคู่หกชุดนะพ่อ
ครับผม
นะครับผม เด่นนี่สี่คู่นะครับ เอาหกสี่กับห้าสี่เนี่ยมันเป็นหยังครับผม คือเป็นตัวเด่นบ่ได้
พอแต้มบ่มัก
อ๋อ นะครับผม
อืมมันเป็นเลขมายากไหมหาสี่จังซี่ก็
ครับ
ฟังดีดีเด้อ
มายาก
ครับ
มันบ่เด่นเพราะว่าพ่อแต้มบ่มัก
ครับ
<laughs>
บ่ที่คำว่าบ่มักนี่หมายถึงว่าพวกแต่เฮาก็สิรู้เนาะ
ครับแม่น
ครับ
พวกเซียนหวยนี่ก็สิรู้เลขห้าสี่นี่เป็นเลขมายาก
ครับ
ครับ
ค่ะ
หกสี่ก็มายาก
เลขพี่น้องนะครับผม
แม่นครับผม
แม่นบ่
ครับ
อืมยากอีหลี
ครับผม
อืม
มันเป็นเลขพี่น้องนะครับผมอย่างเช่นห้าสี่หกสี่นี่ก็โดนๆเทื่อจะเห็นนะครับ
มันจั่งใดบุ อืม แม่น
ครับ
ผม
เออ
ครับ
เอฟ ซี มักก็เอาก็บ่เป็นหยัง
ครับผม
ครับผม
ครับ
เพราะว่าในสูตรพ่อแต้มก็มีตามนี้นะครับตามสถิติมันนะครับหลักห้ากับหกนี่ที่อยู่หลักสิบนะครับย้อนหลัง
เออ แม่น
ครับ
มามันก็มักจะเข้าพ่อแต้มก็ว่าให้กลับตัวไว้นำนะครับผมสอง
ครับ
สาม สี่นี่เป็นหลักหน่วยนะครับผมประกบคู่ใส่กันก็จะได้ทั้งหมดหกชุดนะครับหก สอง หก สาม หก สี่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่พ่อแต้มเด่นให้ที่สี่คู่นะครับผมก็จะมีหก สอง หก สาม ห้า สองกับห้า สามครับผม
ครับ
เอาตามนี้นะครับ
อันนี้เป็นหาสามเด้อพี่น้องนะครับผม
ครับ หาเด้อครับบ่แม่นหกนะครับ
<laughs> เอานะครับผม แคปหน้าจอตามนี้
ครับ
นะครับผมพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งนะครับ มักชอบจังไหนก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
มีหยังเพิ่มเติมบ่ครับผม
ก็คงสิมีเท่านี้นะครับผมก็อธิบายไปละเอียดแล้วนะ
ครับ
อืม
ครับสำหรับตัวเลขของพ่อแต้มครับผมงวดนี้
ครับ
ครับ
หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับบนอย่างเดียวนะครับผม
ครับ
หากับหกนี่ตรงบนนะเป็นอันวิ่งได้พ่อพอ
ได้ได้ได้
ครับผม
อืม
อันนี้เป็นวิ่งได้นะครับผมเอาห้ากับหกไปวิ่งบนได้นะครับผม
ครับห้ากับหก
ครับ
อ่าแล้วก็เอาหากับหกมาเด่นเป็นหลักสิบนำนะครับผมกับประกบคู่มากมีตามนี้เลยนะครับหก สอง หก สาม ห้า สอง ห้า สามนะครับผมเป็นตัวเด่นหก สี่กับห้า สี่เป็นตัวรองนะครับผมเพราะว่าเป็นเลขพี่น้องนะครับน่าจะมายากพอแต้มกับบ่มักนำนะครับก็เลยบ่เด่นให้ นะครับผม
<laughs>
เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับผม
ครับ
วันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านปังๆเฮงๆรวยๆได้จับเงินแสนเงินล้านนำกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ทีมงานของเฮาขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผมพบพ้อใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ ครับผม
ขอบคุณแนวทางครับผมคุณพ่อ
ครับขอบพระคุณคุณหมอครับผมครับ
ครับผมครับผมครับผม
ขอบพระคุณครับ
ครับครับโชคๆมันๆ เอฟ ซี
ครับผม
ครับ